สวัสดีครับพี่น้องครับนะครับทักทายพี่น้อง ก็เรียบร้อยครับนะครับสำหรับรถ ตู้เอามาตกแต่ง วี ไอ พี มารับรถครับพี่น้องครับนะครับเบิ่ง นี่เรียบร้อยนะครับ
เดี๋ยวมองแอร์อยู่ใส่
อืม ที่จอหน้าจอหลัง เชื่อมต่อ YouTube <coughs> แอร์ย้ายไปไว้ข้างหลังครับพี่น้องนะครับเป็นแอร์ เอ่อ <coughs> ไมโครบัส
เดี๋ยวแกหางเครื่องไปอย่างเดียวบ่
แก้หางเครื่อง <laughs> แก้หางเครื่องอย่างเดียวว่าซั่นว่า เออ <coughs> นะครับ
นี่นี่นี่ได้ได้ได้นี่ก่อน
เรียบร้อยนะครับพี่น้อง อืมข้อยคือสิเล่นเป็นเนาะบัด
ครับ
ข้อยคือสิเล่นเป็นเนาะบัด
อ๋อครับ
<laughs>
ตัวตัวนี้มันจะใช้งานเหมือนโทรศัพท์เครื่องหนึ่งเลยนะครับพี่
อ๋อครับ
การเชื่อมต่อยูทง YouTube ตัวนี้เหมือนกันเป๊ะเลยครับพี่
เชื่อมกับโทรศัพท์เรา
อ่าครับผมคืออย่างตัวเนี้ยผมเชื่อมกับไว
อ๋อ
Wi-Fi ร้านให้แล้ว
อ๋อครับ
ถ้าสมมุติพี่จะเชื่อมกับโทรศัพท์พี่ก็ให้เครื่องรับกับโทรศัพท์เครื่องพี่ครับ
ต้องเปิด Wi-Fi บ่
ใช่ครับต้องเปิด Wi-Fi Hotspot
อ๋อ Hotspot โทรศัพท์เรานี่บ่อ๋อ
เหมือน ครับผมมันจะมันเหมือนเชื่อมต่อโทรศัพท์อีกเครื่องเลยครับพี่
อ๋อครับๆๆ
ครับ ตัวนี้ความแรงของเน็ต ขึ้นอยู่กับอ่าเครื่องโทรศัพท์นำครับพี่
อ๋อครับ
ตัวนี้ก็เพิ่มลดเสียง
อืมครับผม นี่นะครับอืมโอเค ก็คือเชื่อมต่อ Wi-Fi เรา
ใช่ครับ
โอเค
เชื่อมต่อ Wi-Fi แล้ว
ครับ
ส่วนอ่าจอใหญ่ครับพี่
ครับ
ตัวนี้จะควบคุมผ่านตัวเล็กนะครับพี่
อ๋อตัวนี้เลยโอเค
ถ้าเต็มจงเต็มจอก็คือง่ายตัวนี้จะเหมือนโทรศัพท์เครื่องหนึ่งเลย
ครับ
ตัวนี้ตัวนี้จะโชว์ขึ้นจออัตโนมัติเลยครับ
ๆอ๋อครับๆ
ลบเพิ่มบวก
อืม ก็ก็คือ ก่อนที่เราจะเชื่อม ก็คือเปิด Hotspot ก็คือใช้ได้เลย
ครับผมครับอ่าเดี๋ยวผมคอยเบิ่งก็ได้ครับ
โอเคครับ
นะครับหน้าจอเปิดหน้าจอมามันจะขึ้นเป็นหน้าจอตัวนี้เลย
ครับผม
ครับพี่ก็กดเข้าไปตั้งค่า มันจะเป็นโทรศัพท์พี่ก็เข้าไปเครือข่ายอินเทอร์เน็ต
อ๋อ อ๋อแล้วแล้วเราก็ค้นหาตัวเรา
แล้วก็ค้นหาครับผมอย่างตัวเนี้ยเชื่อมต่อของ
อ๋อครับ
Wi-Fi ร้านอยู่แล้วก็จะเชื่อมต่ออัตโนมัติเลยครับ
อาครับ ครับๆ ครับ
เยอะแต่ก็จะเป็นมี Google มีเพลงมีอะไรตั้งคงตั้งค่ามี
โอ้
map มีอะไรลงไว้ให้หมดแล้วนะครับพี่ตัวเนี้ย
ครับผม ครับผม
YouTube ยูทง YouTube อะไรหมด
ครับผม เนี่ยนะครับก็ ร้าน ยู บี Auto Car จังหวัดอุบลครับพี่น้องนะครับ เอารถมาจอดวันที่ สิบเก้า นะครับ วันนี้วันที่สองนะครับ มารับรถนะครับ ก็ตามสเปคครับนะครับ ตามสเปคสองสามสามนะครับ นี่เอาบัตร <coughs> ของของเงินแพรวพราวเพิ่นถอดเบาะหลังแม่นบ่
ครับผมครับตอนตอนแรกเพิ่นจะใส่เบาะแหละครับพี่แต่ว่าตอนหลังเพิ่นถอดออกแล้วก็เฮ็ดเป็นเตียงนอนแทน
แม่น เพิ่นไปถอด อ๋อครับ
ครับผม
นะครับ ขออนุญาตเปิดด้านหลังครับพี่น้องครับ
เปิดให้ได้
ได้ครับ ครับพี่น้อง แอร์ก็คือย้ายย้ายแอร์มาไว้ด้านหลังนะครับพี่น้องเป็นแอร์ไมโครบัสนะครับ ทางร้านทำให้เรียบร้อยนะครับทางร้านปูพื้นสีตามสีนี่คือเราเลือกเองนะครับเพิ่นสิมีแบบให้เราเบิ่งว่าจะเอาแบบไหนอะไรยังไงนะครับติดเครื่องเสียงติดจออิหยังให้ครบเรียบร้อยนะครับ อยู่ในโปรนะครับสุดยอดครับนะครับ ก็ตรงนี้ก็สามารถใช้งานได้ โอ้ขอบคุณครับนะครับ ขอบคุณพี่
ตัวนี้ตัวนี้อ่าแถมกล้องถอยหลังให้ด้วยนะครับพี่
นะ อ๋อครับ
เวลาเข้าเกียร์ถอยมันจะขึ้นโชว์หน้าจอแจ้งเตือนครับพี่
ตัวใดครับกล้อง
กล้องกล้องถอย
อ๋อกล้องตัวบนนี่บ่
ใช่
อ๋อเพิ่นแถมกล้องให้นะครับกล้องกล้องถอย มันจะขึ้นขึ้นจอแม่นบ่
ขึ้นจอครับผม
อ๋อครับ
เดี๋ยวผมลองเข้าเกียร์ถอยให้เบิ่งก็ได้
อ๋อได้ๆๆครับ ต้องปิดก่อนบ่ปึ๊บนี่เนี่ยนะครับ ครับใส่กล้องถอยหลังให้ด้วยโอเคครับ มันบ่มันบ่ได้ขึ้นจอใหญ่แม่นบ่มันมันมันบ่ได้ขึ้นจอนี้แม่นบ่มันขึ้นจอนี้
เดี๋ยวแป๊บนึงมันน่าจะโชว์แค่จอหน่อยครับผม
เออนะครับจอน้อยจอน้อยนี่มันอันเก่าแม่นบ่ <laughs>
ใช่กล้องกล้องกล้องถอยนี่ปกติมันต้องโชว์ขึ้นจอนี่
เพราะว่า แม่นบ่เพราะว่าเพราะว่าอันอันเล็กอันเล็กมันเป็นอันเก่าอยู่แล้ว
มันมันเป็นของพี่อันเดิม
แม่นครับอ๋อ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ครับผม นี่นะครับก็จะเป็น มีจอให้ด้วยนะครับ มีจอให้ด้วย นี่นะ วันที่สิบเก้าครับพี่น้องนะครับรถมาจอดวันที่สิบเก้าแล้วก็วันนี้วันที่สอง เรียบร้อยแล้วนะครับตกแต่งภายในให้ เป็นแต่งเป็น วี ไอ พี นะครับ
ปิดใหม่
สวิตช์ไฟหลังคาครับผม
ปุ่มแรกจะเป็นปุ่มไฟตรงกลางครับพี่ปุ่มไฟตรงกลาง
อ๋อครับผม
ปุ่มที่สองจะเป็นตัวไฟดาวไลท์ครับ
สวิตช์ที่สอง ครับ
ดาวไลท์สี่ดวง
อ๋อครับผม แล้วก็ปุ่มที่สาม นี่นะครับพี่น้อง ครับผมหยุด
เดี๋ยวผมขออนุญาตอ่าดับเครื่องเช็คกล้อง
ได้ได้ได้ครับผมได้ครับได้ครับ อันนี้เป็นคันโยกคันโยกเลื่อนเบาะนี่
ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวพักน่อง
อ๋ออยู่ด้านทางนั้น หมายถึง
ส่วนเบาะสามารถเอนนอนได้เกือบร้อยแปดสิบเลยครับ
โอ้นอนสบายเลยนะครับ นี่ครับ นี่นะครับพี่น้อง อืม เหมือนเบาะเอาผาด
ครับ
แต่ว่าเป็นระบบแมนนวล <chuckles> นะครับ
ครับใช่ครับ ตัวที่ชาร์จ ยู เอส บี ตัวนี้ก็สามารถเสียบชาร์จได้เลยนะครับพี่
ชาร์จแบตโทรศัพท์จั่งซี้นะอ๋อครับ
ใช่ครับ ตัวนี้จะมีให้ทุกแถวครับ
ครับ อันนี้พี่นัทนะครับเซลล์ ผู้ดูแลนะครับ
ตัวนี้จะเป็นไฟคอนโซลครับพี่สามารถเปิด
อ๋อครับผม
หรือเวลาเราปิดประตูเข้าตัวนี้มันก็จะดับอัตโนมัติ
อ๋อ ครับ อืม โอเคครับพี่น้องนะครับเพิ่นกำลังเช็กกล้องเช็กจอให้อยู่นะครับ
จอนี่ตัวนี้จอเวลาถ้าเปิดก็สามารถกด Open ได้เลยนะ ก็จะเด้งขึ้นมาได้เลย เวลาเราจะปิดเราก็ไม่ต้องทำอะไรเราก็ปิดขึ้นเฉยๆ
แค่แค่ปิดขึ้นเฉยๆโอเคครับ
ใช่ครับ เพราะ
อันนี้อันปุ่มพวกนี้คือบ่ต้องแตะมันเลยควบคุมข้างหน้าก็พอ
ใช่ครับพี่ใช่พวก นี่มันเป็นปุ่มเสริมมา
ครับ ครับ
ครับ
อืม ก็สวยครับ ถูกใจครับ ได้สีตามที่เลือกมานะครับ แอร์นี่คือสิเย็นคักเนาะบาดไมโครบัสอยู่ทางหลัง
เย็นเย็นจนหนาวเลยครับพี่ เตรียมผ้าห่มไว้เลย
<chuckles> เออ <chuckles>
<laughs> ตัวนี้ก็จะมีแอร์สวิตช์ควบคุมข้างบนนะครับพี่
ฮะ
เป็นเหมือนแอร์บ้านเลยครับ มีสวิตช์ควบคุมลดเพิ่มอุณหภูมิ แล้วก็จะมีรีโมทให้ด้วยครับ
หมายถึงแอร์ตัวใดนี่
แอร์บัสครับ
อ๋อ แอร์ไมโครบัสนี่บ่
ใช่ครับ
อ๋อ
ครับ เพิ่มลดอุณหภูมิครับ
เฮ็ดเป็นบ่น้อข้อย <laughs>
แค่มีมันมีบวกกับลบอยู่
อ๋อครับผม
ถ้าเราอยากลดเราก็ลดลงอยากเพิ่มก็แค่เพิ่มบวก
ครับ ครับ ครับผมครับผม
หรือเราจะกดเป็นรีโมทก็ได้
อ๋อ ครับๆ
ประมาณนี้ครับพี่
อ๋อ เดี๋ยวค่อยศึกษาไปซั้นนะ <chuckles> นะครับ ก็หุ้ม เก็บรายละเอียดครับพี่น้องนะครับ ครับพี่น้องนะครับก็ โอเค มีเรียนบอก ตัวนี้เห็นบ่เนาะ ได้เลย แบบนี้ได้ นอนได้สบาย ถูกใจครับ โอเคเลยนะครับสบายมากครับ ขอบคุณ
ขออนุญาตถ่ายรูป
ได้ครับได้ เอาแบบไหนเอาแบบนอนเลยสิ ร้อยนะครับสำหรับ ยังบ่ทันพร้อมปานใด เดี๋ยวก็ชิน <laughs> แจกครับ ร้าน ยู บี Auto
ออโต้ซี
Auto Auto อยู่อุบลครับพี่น้อง สองอาทิตย์ครับเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยว ตอนนี้น้องอังเปากำลังศึกษาอยู่มาศึกษากับพี่ได้ มาเดี๋ยวเดี๋ยวกล่องถ่ายให้เบิ่งข้างใน ครับพี่น้อง ขอบคุณทางด้านเจ้าของร้านด้วยนะครับ อันนี้คือเข็มทำเป็นเบาะข้างหน้าสองนะครับ สองสามสามนะครับ สองสามสามครับ คือเบาะนี่เอนนอนได้หลายเด้พี่น้องนะครับ ตรงนี้ก็สามารถเอาที่นอนขึ้นนอนได้เลยเช่นกันนะครับ คิดว่าข้างหลังนี่น่าสิเป็นที่นอนล่ะนะครับ ขึ้นนอน ขึ้นนอนได้เลยนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็เอน เอนลงได้เยอะอยู่เดี๋ยวสิเอนให้เบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวสิเอนให้เบิ่ง โอ้ ขออนุญาตนะครับ ฟาบ พู้นน่ะ นอนได้หลายอยู่นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ เนี่ยขอบคุณมากๆเลยนะครับ สำหรับร้าน ยู ดี Auto ขณะนี้ เอ่อ กำลังเช็ค เอ่อ ข้างหน้ากล่องนะครับ เช็คกล้องอยู่นะครับ กล้องถอยหลังนะครับพี่น้อง ครับพี่น้องนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับมารับรถวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะพอคลิปต่อไปครับนะครับ ไข่แตกเริ่มมื้อเช้านี้นะครับ แต่ว่าฝืนมาเอารถซื่อๆนะครับ เพราะว่าอั่นรถเพิ่นแล้วนะครับ เพิ่นก็เลยบอกว่าให้มารับรถนะครับ ก็เลยมา ขอบคุณพี่น้องที่ติดตาม ขอบคุณความรักความแพงครับนะครับพ้อกันคลิปต่อไป อยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับ